เปิดกล่องกับ WILD Selection Outdoors
วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องกับ Camping Pot Set นะครับ หรือใช้รหัสเป็น N H สิบห้า T สองศูนย์สาม G ครับ มีถุงแถมให้ไว้ใส่กระทะหม้อไม่ต้องกลัวหายกันเลยครับ รุ่นนี้ก็จะมีหม้อสองใบครับ กระทะหนึ่ง แล้วก็แถมเป็น ทัพพีนะครับ จุดเด่นเลยเนี่ยครับ ก็คือเบาแล้วก็ที่จับสามารถพับเก็บได้ พีไม้แล้วก็ฟองน้ำ แล้วก็ช้อนตักซุปนะครับ ถ้วยเล็กไว้แบ่ง
สำหรับท้ายคลิปนี้ก็คงพูดได้แค่ว่าไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ก็คงต้องแพ้ลา เพราะว่าวันนี้จะลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ